Mazda 3 5 ประตูแฮชแบ็ก ภายในดำครับ ผ่อนแค่เบาๆ เดือนละ 5,600 บาท ตลอดอายุสัญญา 6 ปีครับ แอร์อัตโนมัติแบบแยกฝั่งด้วยนะ
ค่ะ
ดูเอาโซนครับ ดูไฮโซมากครับ
ใช่แล้ว
ไฮโซเกินราคาไปไกลเลยครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีครบหมดครับ สเปคนี้คือมาจากโรงงานครับ ไม่เคยแก๊ส1,000,000%เดี๋ยวชี้ให้ดูทุกอย่างครับ
พี่อ้นแล้วรุ่น5ประตูสวยๆแบบนี้เงินสดเท่าไหร่
265,000 บาท เน็ตเน็ตครับ
อืม
เพราะค่างวดเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แค่เดือนละ 5,600 บาท ตลอดอายุสัญญาออกรถ 8,800 ครับ ส่ง 6 ปีเดือนละแค่ 5,600 บาทครับ
สวยเกินราคาสวยเกินราคาไปไกลเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ภาษีถึงปีหน้าเลยนะคะปี67ค่ะ
กันยาครับ
พี่อ้นจะให้เริ่มถ่ายจากตรงไหนก่อนเนี่ย
ตรงไหนก็ได้ครับในเมื่อมันสวยทุกมุมอะครับ
เออ <laughs> ถ่ายตรงไหนก็ได้เลยนะ
อยากถ่ายตรงไหนถ่ายเลยครับคานเดิมซุปเดิมซอกเดิมฝากระโปรงต่างๆเดิมเดิมแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงยังไม่ยุ่ยไม่แตกไม่ขาดเนาะสติ๊กเกอร์กันความสติ๊กเกอร์โน่นนี่นั่นต่างๆบนฝากระโปรงต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมสบายดี
ใช่ค่ะ
นะครับเม็ดอาร์ตตะขงตะเข็บต่างๆครบ
ใช่แล้ว
สติ๊กเกอร์เนี่ยดูดิ
อ่ะ
เห็นไหม
นี่นะคะยังอยู่เลย
นะครับ อยู่เลยอยู่อย่างสบายดีด้วยนะ
สวยๆเลย
รถทุกคันที่เต็นท์จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทุกคัน
ใช่แล้ว
พร้อมหวดครับบอกเลย
ลูกค้ารู้ไหมคะแอดมินส้มตั้งใจถ่ายเลขตัวถังทำไม
นี่ถามฉลาดนะครับ
<laughs>
ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยที่น้องถ่ายอยู่เนี่ย
ค่ะ
เพื่อให้เห็นเลยว่าเลขตัวถังนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
บางคนเขาจะไปเช็คเลขไมล์ว่ามันแท้เปล่าไง
อือหือ
ไอเนี่ยท้าให้เช็คอย่างสบายใจ
มาค่ะ
นี่ครับ 140,000ส้มเห็นปะ
เห็นแล้ว
143,000 กว่าโลแท้ๆครับ คิดง่ายๆครับถ้าไม่แท้นะครับ ไม่ถ่ายให้ดูเงี้ยครับคิดง่ายๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้คือรุ่นไฮโซสุดของ 1.6 ครับ
เบาะหนังดำจากโรงงานค่ะ ภายในดำดูแลง่ายและดูสปอร์ตค่ะ
feel มันซิ่งครับ
ใช่แล้ว
แกะตะเข็บให้ดูแบบนี้ทุกคันนะครับให้เห็นเลยว่าไม่มีคำว่าย้อมแมวครับนะ ดูได้เลย มา
มาแล้ว
นี่เลย ไม่เคยตุ้มต้ามไม่เคยฟาดใดๆทั้งสิ้นจ้า
เมื่อกี้ดูหน้าแล้วขวาแล้วเดี๋ยวไปดูซ้ายกันจ้า
สบายใจได้ครับไม่มีผีในรถ
<laughs>
นี่แกะตะเข็บให้ดูจริงๆ
ใช่แล้ว นี
ส้ม่รู้ป่ะ ขับรถที่สวยๆอ่ะ มันแก้อะไรได้อย่างหนึ่ง
แก้อะไรคะ
มันจะไม่โสดเลย
เออขับรถสวยๆเนาะ
มันจะแก้เรื่องนี้เว้ย
โอเคเลย
ส้มร้องเพลงให้ฟังดิ
เบาะข้างๆมีคนนั่งหรือยังคะ <laughs> นี่นะคะภายใน เรียมมาก
ทำไรอ่ะ นี่แกะตะเข็บให้ดูต่อ
นี่นะคะ
ไม่เคยตุ้มตาม1,000,000%
ล้อสีน้ำตาลไหมเข้ากับรถดีนะคะ <laughs> 5 ประตูพ่อบ้านใจกล้า <laughs>
รถพวก5ประตูครับดูง่ายๆเลยเนี่ยเหรียญบาทครบๆเนี่ย นะครับทั้งฝั่งขวาและซ้ายมือครับ
รางน้ำเดิมๆ
ภายในดำนี่มันมีเสน่ห์จริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะ เก็บของได้เพียบเลย
เรามาถึงจุดที่การซื้อขายรถผ่านคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะเต็นท์และชื่อรถบ้านโลมาน้อยครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะ
ใช่
เบอร์โทรแอดมินส้มครับ
ค่ะเบอร์โทรแอดมินส้มนะคะ094ค่ะ335 7313
หรือเบอร์พี่อ้นนะครับ08148500
<laughs>
ครับรีวิวชัดเจนภาพตรงปก 1,000,000%ครับ
ใช่แล้ ว แอร์อย่างหนาวขอบอก